สวัสดีครับพี่น้อง ชาว YouTube นะครับ วันนี้ผมจะพา ทุกท่านนะครับไปดูผลงานการเผาถ่านที่ผ่านมานะครับ หลังจากที่ กลบ กลบถ่านกลบ ฟืน ไปหลายวันนะครับวันนี้ได้เลิกแล้วนะครับเดี๋ยวตามไปดูครับว่า ถ่านของเราเนี่ยจะสวยแค่ไหนครับ ไปเลยครับ <coughs> มาดูครับ นี่ นี่คือ ผู้สนับสนุน การเผาถ่าน วันนี้นะครับ ช่วยงานครับวันนี้ เป็นไงครับ เป็นไงบ้างครับเหนื่อยไหมครับ ไม่เหนื่อยเลย โอ้โห ช่วยงานพ่อใช่ไหมครับ อืม สนุกไหมครับ โอ้โหดูเบาๆเบาๆเดี๋ยวมันเละ ถ่านนี่ยังแบบ พอดีตอน ไม้เนี่ยมันไม่ค่อย เนี่ยฟืนจะ แน่นเลยครับนะ ถ่านจะแน่นเลยปึ๊ก ถือว่าผลงานออกมาสวยนะผลงาน ค่อนข้าง ค่อนข้างดีนะฮะถ่าน ถ้าถ่านดีเนี่ยมันจะได้ยินปังปังเลยนะ นี่ ได้ยินแป้งแป้งเลยนะ นะ เนี่ยครับผู้ช่วยเรา ผลงานเขา
เดี๋ยวจะเพิ่งไปไหน
เนี่ยครับผลงานการเผาถ่าน อันนี้ยังไหม้อยู่เลยฮะ อ้นเอาน้ำมา รดด้วยเดี๋ยวถ่านมันหมด อันนี้ที่เหลือครับเหลืออยู่ สามสี่ท่อนนะไม่หมด ตรงนี้ด้วย เราไปตักน้ำมาใหม่ เอามาเทตรงนี้เลย เอาเทตรงนี้เลย
กลางเลย
เทเลย เทเลยอ่ะ เออไปตักมาอีก อืม โชคดีนะครับที่ถ่านไม่ขาว อ่าถ้าถ่านขาวนี่ คงไม่ดีนะครับ เพราะฉะนั้นถ่านจะต้องดำ ถึงจะเป็นถ่านที่ดี ถ้าถ่านขาวไม่ดีนะครับ ยังไม่รู้ว่าจะได้กี่กระสอบ ถึง ได้อยู่หรือเปล่าครับสามกระสอบสี่กระสอบนะก็รอดูนะ อันนี้จากเศษไม้นะเศษไม้ <coughs> เศษไม้เก่าๆไม้รวม ไม้รวมไม้ยูคาไม้ หลายๆชนิดนะครับ เอาตามทุ่งนา มาผสมผสานกันนะครับ ก็ ใช้เผา ใช้หุงต้มนะ ในบ้านเนี่ยโกดังเก็บถ่านนะครับ ก็เผาใกล้โกดังเลย ใช้ได้หลายปีฮะ โกดังเรา ใส่เสร็จก่อนเนี่ย ก็หลายปีแล้วนะครับยังไม่หมดหรอก เก็บไปเรื่อยๆครับ เก็บไปเรื่อยๆ ปีละเล็กปีละน้อย นะครับ มีไม้เราก็ ดีกว่าเอาไปเผาทิ้งนะ ก็เอามาเผาถ่านดีกว่านะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ช่วยติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ